สวัสดีครับผมมอสจากช่อง MOSZ X สอง นะครับอัปเดตฤดูกาลที่ สาม ล่าสุดเนี่ยไม่รู้ว่าทำเพื่อนๆเนี่ยสับสนกันไปบ้างไหมนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปทั้งหมดเนี่ยให้เพื่อนๆได้ฟังกันเองครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องเตรียมพบกับแผนที่ใหม่ล่าสุดนั่นก็คือสถานีโทรทัศน์นั่นเองนะครับสมรภูมิในอาคารกระทัดรัดนะครับมีบอสด้วยกันเนี่ยทั้งสามตัวเลยที่ซุ่มอยู่ข้างในนะครับเรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นสุดๆเลยครับจากนั้นเนี่ยยังมีอีเวนต์ศึกประชันฝ่ายด้วยนะครับโดยในแผนที่สถานีโทรทัศน์เนี่ยจะมีกองกำลังใหญ่ๆด้วยกันอยู่สองฝ่ายนะครับนั่นก็คือ Black Gold Universal นะครับแล้วก็หน่วยม้าป่าสีขาวที่ติดพันต่อสู้กันอยู่ในสมรภูมินี้นะครับโดยเราเนี่ยต้องเลือกเข้าร่วมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเพื่อชิงความเป็นใหญ่ในแผนที่นี้นะครับโดยถ้าเราทำภารกิจเสร็จเนี่ยเราจะได้รับเป็นสกุลเงินฝ่ายเพื่อเข้าถึงยุทธภัณฑ์สุดพิเศษนะครับมีทั้งอาวุธเจ๋งๆเนี่ยรอเราอยู่เพียบเลยในการเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูวิดีโอการใช้งานจริงของเราในวิดีโอถัดไปกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมขอนึกก่อนนะครับว่ามีปืนอะไรที่อัปเดตเข้ามาบ้างแล้วก็ยังมีโล่ที่กันกระสุนได้ของปืน อาร์ พี เค สิบหก ด้วยครับพร้อมโหมดอื่นๆเนี่ยอีกมากมายเลย เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาพกอุปกรณ์มาเองละ gameplay ที่ค้นหาและเอาตัวรอดในพื้นที่นอร์ดิกเนี่ยกลับมาอีกแล้วครับแล้วก็ ยังมีระบบสภาพอากาศแบบ dynamic ที่จะปรากฏในแผนที่ใหม่ครั้งนี้ด้วยครับเดาได้ไหมครับว่าเป็นแผนที่ไหนฝนหมอกและก็แสงแดดใช่ครับพื้นที่ไร่แต่สภาพอากาศนี่ดูเหมือนว่าจะปรับให้มีความสมจริงมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ความเป็นธรรมชาติขึ้นโหมดด่วนก็กลับมาเหมือนกันครับพร้อมชุดอุปกรณ์แบบสุ่มและการบุกอย่างฉับไวฮะและนอกจากนี้เนี่ยเพื่อนๆยังใช้การ craft ของได้ด้วยจากอีเวนต์โอโนทอสพรีเมียมแล้วก็ยังลุ้นโอกาสในการสร้างหมวกทองรุ่น limited ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการอัปเดตใหญ่ในฤดูกาลที่ สาม นะครับส่วนผมก็คือ MOSZ นะฮะหากต้องการเพิ่มเติมข้อมูลเกี่ยวกับการเปิดตัวล่าสุดเนี่ยโปรดติดตามข้อมูลโซเชียลของทาง Arena Breakout นะครับแล้วก็มาเจอผมได้ที่ช่อง MOSZ X สอง นะฮะเอาล่ะครับได้เวลาไปสำรวจสถานีโทรทัศน์กันละ